คารวะผู้ชม manager ทั้งหลาย พวกข้างิ้วธรรมศาสตร์และโขนธรรมศาสตร์ที่พวกข้ามาวันนี้เพราะเห็นเป็นโอกาสดีที่ครบรอบ 80 ปีแห่งสำนักโดมพิทักษ์ธรรม จึงอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวธรรมศาสตร์และบุคคลทั่วไป มาร่วมงาน8ทศวรรษอภิวัตสังคมไทยและอย่าลืมมารับชมอุปรากรจีนล้อการเมืองเรื่องยุทธภพสารขันตอน 80 ปีวงล้อธรรมย้ำที่เดิมในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 7 และ 8 มิถุนายนเวลา 17 นาฬิกาและการแสดงโขนธรรมศาสตร์ชุดนารายณ์ปราบนนทุกข์หนุมานถวายพลยกรบ ในวันที่ 15 มิถุนายนเวลา 14 นาฬิกาที่หอประชุมใหญ่ท่าพระจันทร์ได้ณ บัดนี้